สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมา ชมการ ตอนกิ่งมะเขือพวงนะครับ วิธีการจะมีไง ก็นี่ครับที่ตอนติดแล้วนะครับ ตอนติดแล้วนะมันจะก็จะเป็นนี้ ครับนี่ลากออกมาแล้วครับลากออกมาแล้วนี่ครับลากออกมาแล้วอ่าครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ที่จะ ที่จะตอนกิ่ง ก็มีดังนี้นะครับ ไม้ จิ้มฟันนะครับหรือไม้อะไรก็ได้นะครับที่มีลักษณะแหลมๆนะครับ มีคัตเตอร์ แอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ตุ้ม สำหรับ พันกิ่งนะครับ วิธีการนี้ครับก็ก็จะมีดังนี้นะครับ อันดับแรกเราก็ ทำความสะอาดก่อนนะครับ ทำความสะอาด ครับ แล้วก็มา มาดูกิ่งครับกิ่งกิ่งกิ่ง กิ่งนี้นะครับกิ่งวิธีการนะครับ ขอวางของก่อนนะครับ อันไหนที่ไม่ใช้ยังไม่ใช้เราก็ต้องวางก่อน เราก็จะ ผ่ากึ่งกลางนี้นะครับ กึ่งกลางนะครับ ของกิ่งมะเขือพวงนะครับ นี่นะครับ ก็บิดนิดหน่อยครับเพื่อให้ ไม้จิ้มฟันได้ลงไป นะครับไม้จิ้มฟันนี่ก็หักครึ่งนะครับ หักครึ่งเอา กะระยะ ให้พอดีนะครับ เราก็มาเสียบตรงกลางนี้นะครับ ครับ เราก็มา ผ่า ผ่าตุ้มนะครับผ่าตุ้ม เราก็จะมัดนะครับมัด มัด โดยใช้เชือกพันนะครับ ใช้เชือกพันตุ่มครับ นี่ครับ พันตุ่มนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ สองอาทิตย์ครับเดี๋ยวรากก็จะงอก เหมือน กิ่งนี้ครับอันนี้ก็เริ่มงอกแล้วครับกิ่งนี้กิ่งนี้กิ่ง นี่ครับ อ่าครับ วิธีการก็ นะครับ ก็ ไม่ยากครับ ไม่ต้อง ปอกเปลือกกิ่งนะครับ คือผ่ากลาง แล้วก็ ไม้เสียบเข้าไปเลยนะครับ ง่ายๆครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ